นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณี พระสิสาสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะ พระมุชาธรรมมุชาสังฆมุชาอัจฉิทานังวรังคันธังชีวเนจมหาเทรังอหังมันทามิทูระโตอหังมันทามิทาตุโยอหังมันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภะคะทาวเตกานันตยังพลังอาหันตานันตเตเสนะรักขังมันทามิสัพพโส อันนี้ว่าหาเทีย
หาเทื่อบ่ครับ
สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภะคะทาวเตกานันตยังพลังอาหันตานันตเตเสนะ รักขังมันทามิสัพพโส เพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภะคะทาวเตกานันตยังพลังอาหันตานันตเตเสนะรักขังมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภะคะทาวเตกานันตยังพลังอาหันตานันตเตเสนะรักขังมันทามิสัพพโส เยพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภะคะทาวเตกานันตยังพลัง อาหันตานันตเตเสนะรักขังมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภะคะทาวเตกานันตยังพลังอาหันตานันตเตเสนะรักขังมันทามิสัพพโส
สาธุโอ้